รามเกียรติ์ตอนที่ 5 สงครามกับเหล่ายักษ์เมื่อได้ข่าวว่านางสีดายังมีชีวิตอยู่และพิเภกได้ให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับกรุงลงกาพระราม จึงตัดสินใจเริ่มแผนรุกใหญ่ โดยต้องข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ไปยังเกาะกรุงลงกาพระราม จึงอธิษฐานขอเปิดทางจากพระสมุทรแต่ทะเลไม่สงบพิเภกจึงแนะนำให้สร้างสะพานข้ามทะเลด้วยหินจากเขาไกรลาสฝ่ายกองทัพวานรนำ โดยหนุมานวานรพันธุ์อื่นๆระวมถึงชวาหานินพัฒน์องคตและชามพูได้ช่วยกันขนหินใหญ่โยนลงทะเลโดยอธิษฐานชื่อ พระรามก้อนหิน จึงไม่จมกลายเป็นสะพานศักดิ์สิทธิ์ทอดยาวจากฝั่งถึงเกาะกรุงลงกาหลังสร้าง สะพานเสร็จกองทัพพระรามก็เคลื่อนพลข้ามทะเลทศกัณฐ์รู้ข่าวการยกทัพของพระรามก็บัญชาการให้เหล่ายักษ์ทั้งหลายเตรียมพร้อมโดยมอบหน้าที่ให้แม่ทัพมือฉมังคือขอนและตรีหัวหน้าออกไปรับศึกสงครามระลอกแรกเปิดฉากขึ้นบริเวณชายฝั่งลงกากองทัพวานรบุกเข้าโจมตีอย่างองอาจขอนใช้อาวุธเวทโจมตีหนักหน่วงแต่ก็ไม่อาจต้านฤทธิ์ของพระลักษมได้ขอนพ่ายแพ้และสิ้นชีวิตจากนั้นทศกัณฐ์ส่งแม่ทัพใหญ่ชื่อสุริยาภพผู้มีฤทธิ์ควบคุมอาวุธไฟฟ้าเข้ารบพระรามจึงสู้ด้วยอาวุธศรพรหมาสตร์พลังสูงสุดของพระนารายณ์ ปะทะกันจนฟ้าสะเทือนแผ่นดินไหวสุดท้ายพระรามเป็นฝ่ายมีชัยสุริยาภพพินาศกลางสนามรบฝ่ายทศกัณฐ์ เริ่มตระหนักว่าศัตรูครั้งนี้มิใช่สามัญชนธรรมดาจึงเรียกลูกชายผู้เก่งกล้าคืออินทรชิตมาออกรบแทนอินทรชิตมีเวทมนต์ลวงตาหายตัวได้และใช้สรนาคบาทจับพระลักษม จนสลบคาสนามรบกองทัพวานรแตกพ่ายถอยหนีพิเภกเห็นดังนั้นจึงแนะนำให้ใช้น้ำอมฤตจากสวรรค์เพื่อชุบชีวิตพระลักษมหนุมาน จึงหอบไปยังเขาโกสากรเพื่อเก็บสมุนไพรวิเศษชื่อสังกรณี มาแต่ด้วยไม่รู้ลักษณะหนุมานจึงยกทั้งเขากลับมาแทน เมื่อพระลักษมได้กินสมุนไพรวิเศษก็ฟื้นคืนชีพทันทีกองทัพพระรามกลับมาฮึกเหิมอีกครั้งพร้อมสู้ศึกต่อไปตอนต่อไป การตายของอินทรชิต และแผนสุดท้ายของทศกัณฐ์